出撃したからには気合を入れていこう。
ปีเวียผู้การทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับรอมนะครับในรายการ HardtobTV อยู่กับเรือ Repulse นะครับ โอเค มาเช็ครายชื่อกันก่อนเลย คือมีทีมนะครับ มี Battleship ทีมละ 5 ลำ Cruiser นะครับ เรือลาดตระเวนทีมละ 5 ลำ แล้วก็ Destroyer เรือพิฆาตทีมละ 2 ลำนะครับ มี tier 5 6 และ 7 นะ ที่มาเล่น tier ล่างๆเนี่ย เพราะว่า 1 เลยคือ <laughs> เราจะทิ้ง tier ล่างๆไปไม่ได้นะ เพราะว่าแน่นอนครับว่ามีมือใหม่เยอะแยะมากมาย ที่ไม่รู้ว่าฉันเป็นเรือ tier ล่างนี้เป็น bottom tier งี้ฉันสู้ไงดีอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งเรามา tier 6เนี่ยแน่นอนครับว่า เราเป็น middle นะ แล้วพวกเนี้ยจะมีอัปเกรด โมดูลอัปเกรดโมดูลเนี่ยมีประมาณ 3 โมดูลเนาะ tier 7ก็จะมีอยู่ 4 โมดูล ส่วน tier 5กับtier 5เอ้ยไม่ใช่ tier 5สิ tier 8จะมี 5 โมดูล ส่วน 9 กับ 10 และ 11 เนี่ยจะมี 6 โมดูล มันเป็น เรียกว่าไงดี คือโมดูลพวกนี้ไม่ได้ว่ามีผลต่าง จนกระทั่งแบบฉีกขนาดนั้นนะ
All stations, concentrate fire on the target.
คือ โอเคมันฉีกหน่อยก็เหอะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้สุดขนาดนั้น
Engine boost activated.
Engine Boost ครับ Repulse นะ ข้อดีของ Repulse นะ คือกระสุนขนาด 381 มม. เลยรุนแรงมาก แล้วก็เป็น Battle Cruiser ด้วยครับ มีความเร็วสูง และมี Engine Boost ในตัวอีกต่างหากด้วยนะ
All stations, concentrate fire on the target.
ไม่โดนนะครับ ลาอาร์เจนตินานะ ดาลัส โอเคสำหรับผมนะครับรอมนะครับ จะชอบเล่นใน tier ต่ำๆนะ พวก tier 8 7 8 อะไรพวกนี้ ส่วน 6 อันนี้คือแบบเป็นแซมมานานๆทีนะ เพราะว่าพาเพื่อนแบก พาเพื่อนร่วมทีมแบกนะครับ อย่างที่เห็นเลย ได้มา3 pen นะครับ แล้วก็ชิ่ง1นะยิงไปครับ ตอนนี้ต้องถอยนะ เพราะว่าถ้าเราบุกไปเนี่ยคือเราก็เหมือนตายเหมือนกัน ได้เพน4จากลูกครับ 13,000 เลยนะ
Concentrate fire on the designated target. Spotter returning to ship.
โอ้โดนเจ็บอยู่เหมือนกัน แต่ไม่เท่าไหร่ครับ ยังพอได้ แต่ลัสยิงเรามานะ
All stations requesting fire on the designated target. Enemy destroyer detected. Enemy cruiser detected. Problem solved, sir.
เดมุ สกินะครับ แล้วก็ ตอนนี้เป้าที่ดีสุดของเราคือลูกเลยนะ จัดไปครับ เป็น4ครับ 11,600 นะมุสกิโดนปิดไปด้วยเฮเลนานะ
The ship is on fire.
โดนไฟ2ครับ ไม่มี damage control นะ น่าเสียดายเลย ไม่เป็นไรครับ Battle Cruiser ไม่ได้อยากโดนจริงนะ แต่พวกเรื่องไฟ อ้าว ได้แค่ over นะ น่าเสียดายเลย เมื่อกี้น่าจะมี pen นะ ได้ over ลูกเดียวด้วย ไม่เป็นไรครับ leader ปิดไปให้นะ โอเคครับ มาต่อนะ คือ Battle Cruiser เนี่ย โดนกระสุนยิงเนี่ย มันเจ็บหนักมาก
All stations, concentrate fire on the target.
มันเลยพวกนี้เลยชอบจะโดนไฟหรือน้ำท่วมมากกว่า เพราะว่าอย่างน้อยก็สามารถ repair ขึ้นได้แบบมีประสิทธิภาพนะเนาะ อย่างที่เห็นเลย ยิ่งเป็นเรืออังกฤษด้วยยิ่งใช่เลยครับ ไทเกอร์โดน pen 2นะ กระสุนแบบเมื่อกี้คือแบบเห็นแล้วแบบ เอ้ย น่าจะโดนเยอะนะ แต่ทำไมได้แค่2ใช่ อันนี้ผมก็รู้สึกแปลกเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร มันเป็น tier แรกๆก็แบบนี้ครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะ เพราะเราก็สามารถที่จะเดวาได้เหมือนกัน Repair Party ครับผม ลูกจริงๆก็ไม่อยากจะบุกไปหาหน้าลูกนะ เพราะลูกมีตออยู่ด้านข้างเนาะ ข้างลำตัวก็จะปล่อยใส่เราได้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร มาก
Concentrate fire on the enemy warship.
แต่ก็ไม่อยากโผล่นั่นแหละ ไม่อยากบุกเข้าไปหาเขา เฮนริกปิดโคโทฟสกี้ไปนะ เราเจอหน้าเฮลิกยิงสวนนะครับ เพราะว่าเฮลิกเป็น secondary และมีกัปตันอย่างนี้ โอ้โห กัปตัน elite เลยนะ ไม่ใช่ elite สิ กัปตัน legendary นะ legendary commander ครับ โดนสแปมมาหน่อยไม่เป็นไรครับ โดนลุมนะตอนนี้
Engine boost activated.
Engine Boost ครับเพื่อถอยนะ แล้วก็สู้กับไทเกอร์ครับ จะสังเกตว่าผมไม่สู้กับเฮลิกนะ เพราะว่า คุณเธอหันตรงกับเรามากเกินไปส่วนไทเกอร์หันข้างมือเสร็จ เสียเปรียบครับมุสกิกับ T22 เราโดนปิดไปนะ
Torpedoes dead ahead.
ตอร์ปิโดจากเฮลิกมาครับ แล้วก็ลูกก็คือโดนยิงเรื่อยๆนะ จาก เฮเลนาแล้วก็ลีเดอร์แล้วก็ลำอื่นอีก
The enemy team has taken the lead.
เฮลิกปิด เฮเลนาไปนะ
狙って
ปิดครับลูกนะลูกเปิดข้างให้เรามากเกินไปนะ
ポン。
We've destroyed an enemy battleship.
damage control ครับผมยังโดนยิงอยู่นะ จากอาร์เจนตินานะ ไม่ใช่ปัญหาครับ ไทเกอร์ไม่ยิงเรานี่คือสบายครับ แต่ก็เลยมาทางเราแหละ
Torpedoes dead ahead. Problem solved, sir.
ต่อจาก ตัวของลูกเนาะ ไม่เป็นไรครับ ไม่โดนนะ อย่างที่บอกครับ Battle Cruiser เคลื่อนที่เร็วนะ ความคล่องตัวสูงครับ ไทเกอร์ใช้ HE ยิงเรานะ สบายเลยครับ เป็น2 over 1 6,200นะ ประมาณ 6,300 ลาอาร์เจนตินานะ ยังยิงเราอยู่นะ อยู่หลังเขานั้นปล่อยไปครับ ไทเกอร์โดนปิดไปนะ
All stations, proceed to capture that area.
เราเหลือแต่เรือลำใหญ่นะ เจอชอครับกับลาเจนติน่านะ ได้ Citadel 1นะครับ แล้วก็ pen 1 over 2นะ เอ้ย over 1สิ
The ship is on fire.
Damage control ครับผม เพราะว่าเราสูญเสียเลือดมากเกินไปแล้ว เราต้อง repair แบบ เต็มที่ก็เนี่ยครั้งสุดท้ายแล้วครับ Repair party ครับผม
Problem solved, sir.
みんなを守ってみせる。
ปิดลาอาร์เจนตินาไปที่เรียบร้อยครับ ด้วย pen 3 over 1นะ ชอก็ยังยิงเราอยู่เรื่อยๆครับ
Engine boost deactivated.
หลายคนจะมองว่าฉัน tier สูงกว่าฉัน tier ต่ำกว่าอะไรเงี้ย แบบมันมีมองคุณค่าด้วยตัวเลขของ ตัว tier นะ แต่ผมจะบอกว่าสำหรับ Warship เนี่ย อย่าไปมองคุณค่าด้วยตัวเลขครับ ตัวเลขของ tier ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรนะ ไม่ว่าจะ tier 10 แต่ถ้าหากเล่นแบบ
まだ
tier
これからよ。
5อะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่มีประโยชน์ครับ
All stations, proceed to capture that area.
เพราะช่วงนี้ก็คือสะสมถ่านกันง่ายเนาะซึ่งพอสะสมถ่านง่ายเนี่ยคนก็ไปอยู่ tier 10กันบ่อย พอไปอยู่ tier 10เนี่ยก็จะเป็น player หน้าใหม่ที่ไปเจอ คนที่มีความประสบการณ์ตั้งเยอะอะไรอย่างงี้ก็จะตายเอาตายเอาแล้วก็เล่นไม่ได้แล้วก็ ท้ออะไรอย่างงี้ ยิ่งตอนก่อนนี่คือแบบไม่มีระบบ Battle On นี่คือตายปุ๊บก็ต้องรออะไรอย่างงี้มันก็จะแบบท้อแต่พอมีระบบ Battle On ก็กดเอากดเอากดเอาแต่ก็นะครับเล่นไม่เป็นนะก็จะแบบ
The ship is on fire!
ตายปุ๊บก็กดใหม่ตายปุ๊บก็กดใหม่ตายปุ๊บก็กดใหม่อะไรเงี้ย ก็เราเหมือนแบบไม่มีประสบการณ์อะไรเลย เราไม่มี Repair Party นะเล่นยังไงเนี่ยต้องอย่างนี้ครับ เอ้า ฟลอริดา ปิดเยาะ
Problem solved, sir.
ปิดโอมาห้าไป
All stations, proceed to capture that area.
ให้นะ
Engine boost activated.
บุกเครื่องชนครับผม Engine Boost แล้วก็ เดินหน้าเลยนะเลี้ยวซ้ายด้วยครับ ยิงยอกไปนะ ไม่ได้ pen เลยนะ ได้ pen แค่หนึ่งถ้า pen สอง over หนึ่งนี่น่าจะปิดได้นะเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรครับ
All stations, proceed to capture that area. Spotter airborne.
พาวอลนี่คือ มาชนเรานะ เราไม่เดินหน้าครับเราจะถอยนะ แต่พอมาอย่างนี้เธอก็ไม่ยอม สนใจคนอื่นด้วยนะ อย่า self-center ครับผมอย่า self-center ได้ pen สองครับ 5,200 5,300 นะโดยประมาณ พอยิงเรามานะโอเคเรายอมจมนะครับไม่เป็นไรครับ
よし、勝ったよ。
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์เพื่อมองให้ช่องของเราแล้วก็สนับสนุนพวกเราต้องด้วยคลิปข้างล่างนะครับ ถ้าขอจบไปแล้ว ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ